สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ เจ้าหน้าที่ช่วยยายวัย 81 แหวนติดนิ้วรัดจนเกือบเน่านะครับ เมื่อเวลา 10.00 น. วันที่ 10 พฤศจิกายน 58 เจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิป่อเต็กตึ้งรับแจ้งเหตุแหวนติดนิ้วผู้สูงอายุ ที่บ้านเลขที่ 102/79 หมู่บ้านรุ่งเรืองธานี หมู่ 8 ซอยอัมพรไพศาล ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี จึงประสานศูนย์วิทยุมูลนิธิป่อเต็กตึ้งขออุปกรณ์ตัดถ่างเข้าสนับสนุนนะครับ ที่เกิดเหตุพบนางคำนึงอุดมวงศ์อายุ 81 ปี ที่นิ้วกลางข้างขวาสวมแหวนเงินทำให้นิ้วมีการบวมขนาดใหญ่ มีแผลผิวหนังเปิดและมีการอักเสบ เจ้าที่กู้ภัยตรวจสอบโดยรอบนิ้วและแหวนเพื่อหาวิธีนำแหวนออกนะครับ ปรากฏว่าข้างใต้แหวนมีหนังยางอยู่ หนังยางสีแดงรัดอยู่นะครับ จึงใช้กรรไกรตัดหนังยางออก จากนั้นได้ใช้อุปกรณ์ตัดถ่างที่เป็นคีมตัวใหญ่ทำการตัดตัวแหวนนะครับ แต่เนื่องจากนิ้วคุณยายบวมมากและมีการอักเสบทำให้อุปกรณ์ไม่สามารถเข้าถึงตัวแหวนได้นะครับ เจ้าที่กู้ภัยจึงได้เปลี่ยนมาใช้เครื่องเจียขนาดเล็กแทน โดยนำมือแช่น้ำแข็งและใช้น้ำราดหล่อเลี้ยง หล่อเครื่องเจียนะครับ ไว้นะครับเนื่องจากขณะทำการตัดจะเกิดความร้อน ซึ่งใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมงจึงสามารถตัดออกได้นะครับ จากนั้นได้นำตัวคุณยายส่งโรงพยาบาลปากเกร็ดเพื่อให้แพทย์ทำการรักษานิ้วที่อักเสบต่อไปนะครับ